ขบวนรถที่เทียบท่าในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ที่หนึ่งหกเจ็ด เครื่องแอด ขบวนด่วนที่แปดหก รักแฟนรถไฟทุกท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุคแปดสิบ บุญโชค มานะศิริ ฉันก็มาถึงที่สถานีหัวหินแล้วครับ แล้วเดี๋ยวก็จะ ปิดตำนานสถานีหัวหิน เพราะว่าขบวนแรกได้ข่าวว่าจะเป็นขบวนธรรมดาที่สองหกสอง ที่จะวิ่งข้างบนเส้นทางรถไฟลอยฟ้าของสถานีหัวหินนะครับ เรากำลังเดินอยู่กับทีมงาน station คนบ้ารถไฟครับ นี่ก็จะเป็น หน้าสถานีรถไฟหัวหิน เป็นทรงปัญญา เขาเรียกว่าทรงหน้าจั่ว ครับตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ ข้างล่างเพื่อดูสถานีใหม่ ตอนนี้ก็จะมีขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่นะครับขึ้น ข้างบนสถานี ก็จะเป็น ขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่เป็นขบวนแรกนะครับ ที่จะขึ้นข้างบน เส้นทางยกระดับลอยฟ้าของสถานีใหม่สถานีหัวหินครับ ฉันก็คิดว่าอาจจะเป็นขบวนที่สองห้าห้าแต่ที่ไหนได้กลายเป็นสองห้าสี่นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็มาปิดตำนานข้างล่างแล้วเราก็จะไปเปิดกันข้างบน เดี๋ยวฉันก็จะพา ชม ภาพบรรยากาศข้างบนนะครับ
กรุณาไปใช้การโดยสารที่สถานีใหม่นะคะ
ตอนนี้ที่ฉันอยู่นี่ก็จะเป็น สถานีหลังเก่านะครับ เราก็ปิดตำนานกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันก็จะ เล่าประวัติศาสตร์ สถานีหัวหิน ให้ย่อๆพอเป็นสังเขปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีหลังใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการขึ้นไปข้างบนโน้น ไปครับตามทีมงาน station ไปเลย นี่ครับโอ้โหโอ้อาจริง ก็ถือว่าเป็นวันดีครับวันนี้ อ่า เป็นวันที่ จันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ามีการอ่าเปิด สถานีใหม่ นะให้ อ่าช่วงแรกนี่ก็จะเป็นการทดลองก่อนอ่าวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะ เปิดอย่างเป็นทางการครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่ก็จะเป็นอ่าสถานีอาคารใหม่ครับ โอ้โออา ตอนนี้ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นอ่าเส้นทางทางคู่รถไฟลอยฟ้าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็เป็นวันดี ที่จะอ่าเปิด ให้ทดสอบและทดลองกันกับขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่ แล้วเดี๋ยวเราก็สงสัยจะเป็นขบวนธรรมดาที่สองหกสอง เราก็จะได้อ่า ลอยฟ้าอยู่บนนั้นแล้วครับ <laughs> อาคารหลังเก่าก็อยู่ที่ ข้างล่างนะครับ ก็เป็นตำนานกันไปเรียบร้อยแล้ว สถานีหัวหิน เป็นสถานีหนึ่งซึ่งสวยงามที่สุด ของในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานีอันดับหนึ่ง และเป็นสถานี เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นเที่ยวชายทะเล อย่างนี้เป็นต้นครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอย่างอื่น อยู่ที่หัวหินครับตรงนี้ก็ข้างล่างก็จะ เป็นตำนานเล่าขานไปเรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักครู่ฉันก็จะไปเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบน ในชานชาลา ของสถานีใหม่ สถานี ที่ใหญ่ที่สุด ในอำเภอหัวหินก็คือสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ครับ ก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวยงามทีเดียวครับ โอ้ลมโกกมากเลยครับ อือหือ เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์ค ก็จะมี อ่าจุดชมวิวก็มีนะข้างบนเนี้ย โอ้โหสูงมากสูงสูงมากทีเดียว ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่ง ของสถานีรถไฟหัวหิน แห่งใหม่ ดังที่ฉันเคยเล่าไว้แล้วว่าสถานีหัวหิน ก็จะมีจุดชมวิว ให้นักท่องเที่ยว ได้ถ่ายรูป เพื่อเซลฟี่หรือมากันเป็นกลุ่ม ก็จะมีจุด ถ่ายรูปให้ดูด้วยครับ ถือว่าสะดวกสบายครบครันก็ ข้างล่างก็น่าจะเป็น ซุ้มเกี่ยวกับ ค้าขายเช่นกิฟต์ช็อปเสื้อผ้าอาหารอาหารตามสั่ง หรือของใช้ของฝาก เข้ามาขายให้กับ บรรดานักท่องเที่ยวทั้งหลายที่มาเที่ยว สถานีรถไฟหัวหินทั้งเก่าและทั้งใหม่ครับ ตอนนี้เราก็เดินกันทั่วครับแต่ก็ยังไม่ทั่วมากครับ ไม่แน่อนาคตข้างหน้า ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นรถไฟนี่ก็จะเหมือนกรุงเทพอภิวัตรหรือเปล่า ซึ่งก็ รอขึ้นในแต่ละขบวนของสายใต้ เช่นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเขาก็จะเรียก ให้ขึ้นต่อคิวเพื่อขึ้นมาข้างบน ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกรุงเทพอภิวัตรไหมครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน อันนี้ก็จะเป็น บันไดทางลงนะฮะ เป็นบันไดทางลงอ่ะต้องดูให้ดีนะ ถ้าดูไม่ดีนี่สะดุดนี่พวกขมำลงนะยุ่งนะ
เดี๋ยวไปบอกคนอื่นนะต้องบอกตัวเราด้วย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวตัวเราจะกิ้ง
ใช่
ตัวเราจะกิ้งก่อน
ใช่ใช่น้องเกาะเหลาด้วย
ที่รอผู้โดยสารอยู่ด้านล่างนู่น
น่ะเห็นไหมผมบอกแล้วเนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้ว อ๋อ ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นน่าจะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วครับตรงนู้น และที่พักผู้โดยสาร
อืม ใช่ภาพบรรยากาศข้างล่าง นะโอ้ ข้างล่างนี้โอ้โถงมาก
ตอนนี้ไปหากาแฟกินก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีก็เดี๋ยวจะไป
ใช่
ถ่ายตรงที่จำหน่ายตั๋วและที่พักผู้โดยสารให้ชม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปตรงนั้นแน่นอนครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปปิดตำนานข้างล่างก่อน อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะ ทีมงานสเตชันหิวกาแฟ นี่ก็เป็นร้าน ก็น่าจะเป็นร้านเดิม เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่ จะเป็นขบวนประเดิมเป็นคันแรก ที่จะขึ้นมาทดสอบทดลอง อวิ่งเส้นทางรถไฟสายใต้ทางคู่ ลอยฟ้ายกระดับของสถานีใหม่ แห่งแรกและแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นก็คือสถานีหัวหินแห่งใหม่ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ หยิบยกนำมาให้สหาย ได้ชมกัน จะเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่เป็นขบวนแรกครับ ที่จะมาวิ่งทดสอบ ทดลองรับส่งผู้โดยสาร สถานีหัวหินแห่งใหม่ แห่งนี้ครับ โออากันเลยทีเดียวครับ ทางนู้นก็จะเป็นอ่าวิวครับวิวโอ้โห วิวทิวเขา ก็เป็นที่น่ายินดีกับ ชาวไทยทุกๆท่านนะครับ ที่สถานีหัวหินแห่งใหม่นี้สำเร็จได้ ระยะเวลาเพียง สามสี่ ปีครับในการก่อสร้าง เริ่มตั้งก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ถ้าฉันจำไม่ผิด จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สำเร็จ บรรลุล่วงไปด้วยดีครับ แต่ก็ ยังมี ที่ยังไม่สำเร็จ ก็อีกหลายๆที่ครับเช่นชานชาลาสูง ของเส้นทางรถไฟทางคู่สายใต้ ก็จะอยู่ทางด้านล่าง ไล่ลงไปจากบ้านคูบัวจนถึง สถานีโพธาราม นี่ก็หยิบยกนำมาให้สหาย ได้ฟังกันครับ โอ้ ต่อครับพ่อ โอ้ นู่นไปนู่นเลย โอ้ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ครับขบวนที่สองห้าสี่ก็จะเข้า ชานชาลาที่สองของสถานีก็คือฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ฉันก็มาถ่ายฝั่งนี้เพื่อจะได้ให้เห็นเต็มลำกันครับ ไม่รู้ว่าจะใช้หัวอัสตอมหรือ จี เอ อีกสักครู่ เราก็มาดูกัน นี่ก็ สองห้าสี่กำลังจะเข้ามาครับตอนนี้คนก็บังอยู่ ตอนนี้ ตากล้องทุกท่านก็ ใจจดใจจ่อก็ลุ้นระทึกไปด้วยกันครับกับขบวน แรกธรรมดาที่สองห้าสี่จะขึ้นทดสอบ บนเส้นทาง ทางคู่สายใต้ยกระดับลอยฟ้า ของสถานีแห่งใหม่ สถานีหัวหินครับ ตากล้องก็วุ่นวายกันครับตอนนี้ หาตำแหน่งครับหาตำแหน่ง ลุ้นระทึกกันใหญ่เลยครับตากล้องโอ้ แน่นอนครับก็คึกคักกันทีเดียวครับวันนี้ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีการเปิด ทดสอบทดลอง เส้นทางยกระดับ ทางรถไฟทางคู่สายใต้ สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ซึ่งจะเปิด ให้บริการในวันที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพร้อมกับ เส้น ทางรถไฟสายใต้ทางคู่ก็ เสร็จสรรพสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ เปิดตั้งแต่ ชุมพรจนถึงสะพี ขออภัยครับตั้งแต่นครปฐมถึงสะพีชุมพร ทางนู้นเลยครับก็เส้นทางรถไฟสายใต้ก็ อย่างที่ฉันมาเมื่อคืนนี้ก็ รู้สึกว่าก็พอเรียบร้อยพอสมควรครับ แต่รถเมื่อคืนนี้ก็ยังช้าอยู่ ครับตอนนี้ก็ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่ขบวนแรก ซึ่งก็จะทดลองทดสอบวิ่ง บนทางยกระดับ เส้นทางรถไฟทางคู่ ของสถานีแห่งใหม่สถานีหัวหินครับ ก็มีจะมีบรรดานักข่าวตากล้อง ยูทูบเบอร์หลายๆท่าน ก็มาเป็นสักขีพยานและ มาเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกครับ มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห แม่แต่กล้องนี่ยูทูบเบอร์นี่สุดยอดจริงครับ รู้จักนะครับรู้จักก็ สามสี่ท่านตอนนี้ก็ มาทำ ยูทูบเบอร์เกี่ยวกับรถไฟไทย ฉันก็รู้จัก สามสี่ท่านนะครับ ก็จะมีทีมงาน station คนบ้ารถไฟ จ่าบอลคนรักรถไฟ และ คนรักรถไฟ ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยครับมาแล้วครับโอ้โหเสียงกระหึ่มเลยครับเป็นอะไรครับ เสียงนี้ครับ โอ้โหกระหึ่มจริงครับ เสียงนี้ครับเอาครับ จี อี เอ แน่นอนครับ จี เอ ครับ จี เอ ครับโอ้ จี เอ ครับ สี่ห้า จี เอ ครับ เป็น จี เอ สี่ห้าสี่ห้านะครับ นำขบวนขึ้นมาเป็น ขบวนแรก ของเส้นทางยกระดับ เส้นทางรถไฟทางคู่ สถานีหัวหินครับ ก็ถือว่า มิกกี้เมาส์ของเราก็เป็นพระเอกกันไปเลยทีเดียวครับ เยี่ยมครับเยี่ยม ก็ได้เวลาครับ จี เอ ครับ สี่ห้าสี่ห้า ออกจากสถานี หัวหินแห่งใหม่แล้วนะครับ โอ้โห สวยงามกันเลยทีเดียว ตอนนี้ตากล้องก็ เดินกันให้ว่อนนะครับ จี เอ ครับมิกกี้เมาส์ของเราครับ ไอ้เป็นไงเรา โอ้ย กระหึ่ม เอาแล้วครับคำรามแล้วไปแล้วครับ สวยงามกันเลยทีเดียว เป็นขบวนแรกซะด้วย เต็มลำกันเลยครับ ถ้าไปถ่ายฝั่งนู้นก็คงจะไม่เต็มลำครับ นี่เป็น ขบวนแรกของบ่ายวันนี้ สิบสี่นาฬิกา ครับ สิบนาที สวยงามครับขบวนแรกถือว่าเก็บเป็นที่ระลึกได้ครับ เยี่ยม เราไปชมคลิปกันต่อไปครับ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ก็อ่านี่ก็จะเป็น อ่า ห้องต่างๆ ก็เป็น อ่าห้อง พวกอ่าเก็บสัมภาระ ของผู้โดยสาร แล้วก็อ่าเป็นห้องสัมภาระของพนักงานรถไฟด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องโถงครับโอ้โห นี่ครับ ห้องโถงห้องขายตั๋ว นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเวลาใหม่นะฮะ เวลาใหม่ คนก็ คึกคักมากครับคึกคัก พอสมควรอันนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋ว อ่าเราจะซื้อตั๋ว ไปไหนก็ตรงนี้ครับ ไปครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าสถานีนะฮะ โอ้ใหญ่นะ โอ้โห อลังการงานสร้าง โอ้ ใหญ่มากครับ นี่ก็จะเป็นอ่าอีกอาคารหนึ่งตรงนี้ที่ฉันเคยบอกว่าจะเป็นแลนด์มาร์กก็เป็นที่อ่าชมวิวตากลมว่างั้น โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีเก่ากัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่อ่าข้างล่าง กันเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับและอีกอีกสักครู่ เราก็จะกลับขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง เพื่อที่จะไปต่อสายเหนือครับก็คือสถานีหนองตมในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราก็มาปิด ตำนาน สถานีหัวหิน อ่า ของเก่า แล้วก็เปิดตำนานสถานีหัวหินแห่งใหม่ครับเมื่อสักครู่เราก็ไปเปิดมาแล้ว สถานีหัวหิน เป็นสถานีอันดับหนึ่ง ของอ่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ในอำเภอหัวหิน ตำบลหัวหิน ก็ที่เดียวกันเลยครับ ส่วนที่เห็นเบื้องหน้านี้ ที่เด่นที่สุดในสถานีหัวหินนั่นก็คือ อ่าพระพลา เดิมทีตั้งอยู่ที่สนามจันทร์ พระบาทสมเด็จพระจุ จุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้า ทรงประทับ เพื่อ ทอดพระเนตรเกี่ยวกับ กองลูกเสือป่า หรือลูกเสือในสมัยนั้น เพื่อดูลูกเสือเขาฝึก ยุทโธปกรณ์ทั้งหลาย สถานีหัวหินก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และพระพัฒจตุรมุขก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครั้งนั้นก็ตั้งอยู่ที่สนามจันทร์ ต่อมาย้าย ต่อมาก็หมด ของ พระราชองค์ ก็ยกเอามาสร้างใหม่ที่สถานีหัวหิน ก็จะเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับเพื่อ ทรงประทับ คอยขบวนรถ ที่ พระองค์ทรงที่จะ พระที่นั่งไปครับพูดผิดพูดถูกนะครับต้องขออภัยด้วย ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ฉันได้เล่าให้สหายได้ฟัง ก็ฉันก็รู้มาเท่านี้ที่จริงฉันอ่านข้อมูลมาเยอะกว่านี้ครับ แต่ด้วยว่าเวลามันไม่พอเพราะเดี๋ยวสองหกสองก็จะมาแล้ว ก็ขอปิดตำนานอ่า หนึ่งร้อยสิบสองปีเอาไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ สถานีหัวหินก็จะเป็นสถานีอ่าดั้งเดิมก็ยัง อนุรักษ์เอาไว้ให้ชาวนักท่องเที่ยวเอาไว้ดูครับ ต่อไปเราก็จะไปใช้สถานีหัวหินแห่งใหม่ที่เราไปรีวิว เมื่อสักครู่ครับ ก็เป็นอันว่า ปิด ตำนานสถานีหัวหิน ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันจันทร์นะครับ แล้วก็ สถานีแห่งใหม่เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ใครที่เดินทางสายใต้ ด้วยรถไฟสายใต้ก็มาใช้บริการสถานีหัวหินแห่งใหม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ฉันก็จะไป สถานีหัวหินแห่งใหม่เพื่อจะไปซื้อตั๋ว ขบวนธรรมดาที่สองหกสองครับ หากฉันพูดผิดหรือข้อมูลไม่เพียงพอก็ต้องขออภัยมิตรรักแฟนรถไฟเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะเวลามันมีจำนวนจำกัดจริงๆที่จริงฉันก็อยากจะเล่าให้นานที่สุดแต่เนื่องจากว่าทีมงาน station คอยนานครับ ก็ขอปิดตำนานเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ฉันหากมีเวลาค่อยมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวเราไปดู สถานีแห่งใหม่กันครับ ครับ ตอนนี้ฉันก็มายืนอยู่ที่ สถานีแห่งใหม่ ก็คือสถานีหัวหินครับ ก็เป็นการจบสิ้น การรีวิว สำหรับสถานี รถไฟหัวหินแห่งใหม่ ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ หากฉันผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมิตรรัก แฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ ขบวนธรรมดาที่สองหกสอง วิวริมหน้าต่าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไปช่องฉันด้วย ฝากทีมงาน station คนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชมขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามขอบคุณครับ โอ้ ดูข้างล่างดิครับดูรางรถไฟครับ ทำเหมือน อ่า รถไฟฟ้าเลยครับดูการวางไม้หมอน เหมือนกับ รถไฟฟ้าสายสีแดงและสายต่างๆ ก็ทำคล้ายกันครับ ทำคล้ายกัน นี่ก็เป็น ภาพคลิป รางรถไฟที่ก่อสร้างขึ้นมา ในสถานี หัวหินแห่งใหม่แห่งนี้ครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศขบวนธรรมดาที่สองหกสองกันสักครู่ ว่าต่อไปก็ ก็คงไม่ได้ขึ้นมาถ่ายบนนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดสรร ให้ต่อคิวกันใครจะไปเดินทางที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นรถขบวนธรรมดารถเร็วรถด่วน เขาก็จะ จัดคิวเพื่อให้ขึ้น ตาม ขบวนรถนั้นๆ ก็จัดสรรเหมือนกรุงเทพ อภิวัตรเลยครับ ก็ ฉันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มารีวิวขบวนนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมขบวนธรรมดาที่สองหกสองกันสักครู่ อ่าตอนนี้ขบวนธรรมดาที่สองหกสอง อ่าก็เข้าสู่สถานีใหม่ ของหัวหินนะครับ ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ อ่าโดยสารขบวนนี้ไป มาแล้วครับ โอ้ดังดีจริงๆ โอ้ จี เอ ครับโอ้ ไปครับ จี เอ จี เอ ครับเดี๋ยวเราโดยสารขบวนนี้